สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โดยเมื่อวานนี้ทางสถานีตำรวจภูธรกกตูม ได้มีการนำหนังสือจากจังหวัดมุกดาหาร ได้มีการแจ้งเรื่องด่วน มาอย่างผู้ใหญ่นิ่ม โดยในเรื่องนี้ก็คือ เป็นเรื่องการป้องกัน โรคโควิด -19 โดยทางจังหวัดมุกดาหารนั้น ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่สีแดง และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้มีการบอกให้ผู้ใหญ่นิ่มได้มีการประกาศ เพื่อให้ได้มีการรับทราบกันในหมู่บ้าน และหลังจากนั้น ทางเมียผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้มีการขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแจ้งยูทูบเบอร์ที่บ้านของลุงพล โดยเมียผู้ใหญ่บ้านได้มีการบอกว่า ทางจังหวัดได้มีหนังสือมา โดยได้บอกว่าห้ามรำ ถึงแม้จะมี2คนก็ไม่ได้ ก็ถือได้ว่า เรานั้นได้มีการจัดกิจกรรม ถ้าหากมีการรำแล้ว และมียูทูบเบอร์ไปถ่าย ก็ถือว่าเกิน ก็จะเป็น2คน ถ้าหากมีใครฝ่าฝืน ก็จะมีการปรับ ตามนั้น ซึ่งผู้ใหญ่จะได้มีการประกาศ ซึ่งการรำก็ขอให้หยุดไว้ก่อน และการทำคลิปนั้นก็ให้ต่างคนต่างอยู่กัน ไม่ให้อยู่ใกล้กัน อยู่ห่างๆกันไว้ และจะไม่ให้มีการจัดกิจกรรม ไม่ให้มีกิจกรรมรวมกันแล้ว และกรณีที่มีการแจกโรงทาน ให้เข้าไปเอาทีละคน ไม่ให้มีการรวมกลุ่มกัน ให้มีการเว้นระยะห่างกัน อย่างน้อย2 เมตร และเรื่องการใส่แมส แม่ผู้ใหญ่ได้บอกว่า ทุกคนต่อไปนี้ จะต้องมีทุกคน แล้วก็ให้ใส่กันทุกคน ส่วนเรื่องกิจกรรมการรำ ถ้าหากใครจะให้รำ ก็ให้บอกว่าไม่ได้รำแล้ว ขอให้หยุดพักไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมันก็เยอะ เขาก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของโรคระบาด เพราะมีคนที่มีการติดเชื้อ อยู่ไกลๆก็มีเยอะ แถวแถวเขาวง ซึ่งมันกระจายทั่วไปหมดแล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้มีมาตรการออกมาแล้ว ขอให้ร่วมแรงช่วยกัน และร่วมมือกัน ซึ่งทางฝั่งทาง FC ของลุงนั้น ก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ โดยได้บอกว่ามันเกินไป ต้องอยู่คนเดียว แล้วผัวเมียล่ะทำไง จะให้อยู่คนละบ้านเหรอ พื้นที่สีแดงจริงๆ เขายังอยู่ได้ ไม่เกิน5 คนเลย มันอะไรกันนักกันหนาคำสั่งที่ออกมานี้ มันฟังแล้วทะแม่งทะแม่งนะ นี่ก็เกินไปเนาะ มันคงไม่ถึงอย่างนั้น ทำได้ทุกอย่าง แต่อย่ารวมกันเป็นกลุ่ม กกอกอย่างคึกคัก ที่อื่นเงียบกริบหมด มันคงจะอิจฉาแล้วหยิบมาเป็นประเด็น ต้องมีหนังสือจากทางการสิคะ ทุกจังหวัดต้องมี ไม่ใช่ประกาศเปล่าๆ ปฏิบัติให้ทั่ว เพราะชาวบ้านไม่ใช่คนนอกพื้นที่ ร้านอาหารเขายังเปิด เอาอะไรกันนักกันหนากับชาวกกอก มีคนขี้ฟ้อง หาเรื่อง เอาเรื่อง ลองไปปรึกษาทนายดู รำไม่เห็นจะติดกันเลย ทำจุดรำห่างๆกัน ก็ได้ ที่กทม.เห็นเดินจนชนกันอยู่เลย ห้ามเฉพาะกกอกหรือเปล่าครับ ขอถามหน่อย ตำรวจแถวนี้เขาไม่ทำอะไรเลย ตั้งหน้าตั้งตาที่จะจับชาวบ้านอย่างเดียว ตั้งกล้อง พูดคนเดียว รำไปคุยไป ตั้งกล้องถ่ายเองจะไปกลัวอะไร นี่ก็คือความคิดเห็น FC ฝั่งของลุงกันนะคะ ซึ่งมีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ถึงหนังสือทางราชการ ศูนย์โควิดมห.โดยได้มีการแจ้งจากจังหวัดมุกดาหาร แจ้งให้กับทุกที่ โดยความเร่งด่วนก็คือ ด่วนที่สุด ที่มห. 0018/8554 วันที่ 16 เมษายน 2564 จากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย ข้อความตามที่มีการประกาศข่าวสาร ในสื่อสังคมออนไลน์ ว่ามีการจัดงานรื่นเริง โดยไม่ปฏิบัติตามมาตรการ เฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุม โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด -19 ณ บ้านเหล่าป่าเปด ตำบลนาโศก อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2564 เวลา 15 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกานั้น จากการที่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่าเป็นงานบุญประเพณี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ของบ้านเราป่าเปด หมู่ที่ 4 11 และก็ 16 โดยมีการแห่ต้นเงินกัน โดยงานประเพณีของหมู่บ้าน ไปตามถนนเพื่อไปถวายที่สำนักสงฆ์สวนป่าสันติคุณ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร และปรากฏว่าผู้ที่มาร่วมกิจกรรมดังกล่าว มีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และมีการเต้นรำและไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย อันเป็นการฝ่าฝืน และไม่ปฏิบัติตามประกาศจังหวัดมุกดาหาร เรื่องมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และป้องกันโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา โควิด -19 จังหวัดมุกดาหาร ฉบับ 52 ซึ่งกำหนดมาตรการ ป้องกันและควบคุมโรคในการจัดกิจกรรม ในเทศกาลสงกรานต์ จังหวัดมุกดาหาร จึงได้ดำเนินการดังนี้ 1. แจ้งความดำเนินคดีผู้ว่าจ้าง และผู้ว่าจ้างดนตรีรถแห่ ซึ่งทั้งสองคนได้รับทราบข้อกล่าวหา และรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยจะดำเนินการสั่งฟ้องในวันที่ 16 เมษายน 2564 2. แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เห็นชัดเจน ในคลิปวิดีโอที่ได้มีการปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ 3. มอบหมายให้นายอำเภอมุกดาหาร ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กับผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง3หมู่บ้าน หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง หรือปล่อยปละละเลย จะดำเนินการทางวินัยต่อไป 4. ทีมสอบสวนโรค ได้เข้าดำเนินการตรวจโรคกลุ่มเสี่ยง ในพื้นที่ ซึ่งมีประมาณ 1,400 คน ในวันที่ 16 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูง และดำเนินการตามแนวทางของสาธารณสุข โดยเร่งด่วน ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชน ในพื้นที่เป็นอย่างดี ผลความคืบหน้าประการใด จังหวัดมุกดาหารจะได้รายงานให้ทราบต่อไป นายวีระชัยนาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร